ส่วนตอนนี้นะครับเรามีคลิปจากน้องๆมาด้วยนะครับ ชื่อวงว่าหมูหวานนะครับผม
หมูหวาน
cover เพลงนี้กันมาแล้วไปชมกันเลยครับหมูหวาน
คำถามที่เธอถามกันบ่อยๆในคนเป็นร้อยทำไม ฉันเลือกเธอ ก็ในชีวิตกี่คนที่ฉันเจอ เมื่อเดินเข้ามาก็จากไป
ฝากไว้แต่แผล ในหัวใจส่วนลึกทำอย่างกับฉัน ไม่มีความรู้สึก
และบ่อยครั้ง ที่หัวใจแอบนึก ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า
ฉันรักเธอเพราะ
เธอเป็นคนที่เข้าใจฉัน
รักเธอเพราะ
เธอมาเติมเต็มชีวิตฉัน รักเธอ
รักเธอเพราะ
เธอไม่เคยทำให้ใจ นั้นทรมานอย่างที่ใครเขาทำฉันรักเธอ
น่ารักดีนะ
น่ารักมากมีลายประสานด้วย
ใช่ ถูกต้อง
เสียงเพราะทีเดียว
เสียงเขาเพราะนะเสียงแบบเนื้อเสียงเขาแบบเพราะดีเนอะ
ใส กิ๊กเลย
ฟังแล้วก็แบบเพลินนะ
ใช่
อืม
นะคะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ที่ช่อง 10 และ 133 หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 76 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี